อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วมาดิอยู่ไหนแล้ว
ปั๊มหลังสอนอพี่ ลงไปไฮเวย์เหินเขียวที่ไฮเวย์เหินเขียว
เออ
ก็ต้องตลอความสองคันนะพี่เราต้องรอตามพี่ไปคันหนึ่ง พี่ไหนล่ะครับพี่มาเดีย
ตอนนี้กำลังไป อยู่บนไฮเวย์เหินเขียวนี่แหละ
เออได้ละ
วนลงวนลงเส้นเลเวลล่างนะแตกล้อหนึ่งแตกล้อหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยวนลงมา
ล้อหลังเลย
โดน
เลยได้
แตกสองนะแตกสอง
ได้เพราะว่าตอนรอไล่
เออมาแล้วมาแล้ว
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
ต้องมาเทรดนะ
ใครใครไม่ถือไปช่วยมาดีก่อนดิมันตำรวจไล่อยู่มันไล่
เปิดเปิดไม่ได้ว่ะเปิดกระเป๋าไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้นะแต่แต่ลงได้แต่ลงได้ตำรวจเหลือคันเดียวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยซ่อมไม่ได้สัตว์ไอ้ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยกูซ่อมไม่ได้กูซ่อมไม่ได้เหี้ยเทรดได้บ้ายมาดิกูมีสามล้อ
ตอนนี้สามล้อแล้วพี่สี่ล้อแล้ว
เออกินยากินยากินยาไอ้เจ็ดลง
ไม่ได้ไม่ใช่เปิดเปิดกระเป๋าไม่ได้ดิ
มาดิมามาดิไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนแล้วตรงไหนแล้ว
อ้าวทำไมมาดีตายอ่ะ
น่าจะโดนชนพี่
เอ้าแป๊บนึงนะคุณตำรวจเคสเคสเคสอ่ะ คนอุ้มเขาตายอ่ะตลอ คนอุ้มเขาโดนชนตายหรือเปล่าเนี่ยคนอุ้มเขาตาย
ไม่มันเป็นจังหวะตอนบัมแล้วเขาลงเองอะครับอันเนี้ย
อะคุณตำรวจก็ต้องระวังหรือเปล่าไม่คุณตำรวจก็ต้องระวังหรือเปล่า
คือจังหวะนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ต้องครับเพราะว่าเขาไม่รู้
อ้าวไม่ก็สี่ล้อหรือเปล่าไม่สี่ล้อแล้วหรือเปล่ามันก็ต้องคอยระวังหรือเปล่า
มันไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงตอนไหนไง
ฮะ ก็คือก็คือเหยียบให้ตายตายไปอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
หมายถึงอ่ะ
ก็ถ้าเขาบอกว่าเขาจะลงพวกผมก็คงระวังแหละ
ไม่แล้วเมื่อกี้มึงได้พูดอะไรป่ะไม่แต่ความจริงคนเป็นตำรวจมันต้องระวังเองไม่ใช่เหรอ ขนาดขนาด
ไม่ใช่
ไม่ขนาดคนชนไม่ได้ตั้งใจยังโดนใบเลยนะคุณตำรวจ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าวไม่มันจะไม่ใช่ได้ยังไงขนาดผมชนคนไม่ได้ตั้งใจผมยังโดนใบเลย
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ลองลองไปถามพระเจ้าดูได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้บาดีกูกูกูเรียกมันขึ้นมาแล้วกัน
ชูแล้วพี่เซิร์คเขาชูแล้วพี่เซิร์ค
เออไอ้มาดีมึงมึงพูดดิเมื่อกี้มึงโดนชนตายป่ะ
ชนตายเออ
เออแล้วแล้วอะไรคือการที่
แต่ว่า
ก็มาโดนชนตายตอนที่เขาลงไงตอนที่ตำรวจปั๊มแล้วเขาลงไง
ไม่ก็คือก็ผมก็เคยไงเขาลงแล้วผมชนเนี่ยผมก็ยังโดนใบเลย
มันหันอะไรไม่ได้เลย
แล้วมัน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 ต้องผิดกฎหรือเปล่าเนี่ย
อย่างนั้นก็ลองไปคุย
กับตำรวจน่าจะคิดแบบเนี้ยว่ามันก็เหมือน feel เดียวกับเหินดูทรงละ
ไม่ครับเอางี้ดีกว่าจังหวะจังหวะตอนบัมอะครับมันไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณจะลงตอนไหนถูกไหม
อ่าใช่ก็ใช่ไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ฟังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่แต่ผมก็โดนโทษไงแต่ผมก็โดนโทษไง
ผมก็เล่นตอนตอนผมเล่นกันอะสมมติว่าผมตีอีกแก๊งนึงผมไล่ผมอยู่แล้วเขาลงแล้วผมชนตายผมก็จุบเขามาเล่นใหม่
เออผม
ไม่ครับแต่อันเนี้ยคือในกรณีเนี้ยคือคุณอุ้มไง
ไม่ก็คือมันกรณีไม่มันเป็นกฎเซิร์ฟหรือเปล่ามันเป็นกฎเซิร์ฟหรือเปล่า
ฟังฟังผมก่อนฟังผมก่อนได้ไหม
อ่ะพูดมา
อ่ะคือในกรณีเนี้ยคือคุณอุ้มถูกไหมเพราะจังหวะที่คุณโดนบัมรถเนี่ยคุณเลือกที่จะลงมาเลย คือคุณไม่ได้บอกตำรวจเลยว่าอ่ะเดี๋ยวผมลงนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มีการแจ้งตำรวจเลย
ใช่ครับใช่
จะรู้ได้ไงว่า
ใช่
คุณจะลงตอนไหน
นี่ไงนี่ไงผมก็นี่ไงผมก็ยกตัวอย่างนี่ไงเพราะว่าผมก็ชนคนไม่ตั้งใจเหมือนกัน
ชนเหมือนกัน
ใช่แล้วผมก็โดนใบเหมือนกันแล้วก็โดนโทษเหมือนกันแล้วก็ต้อง
เขาก็ไม่ได้บอกก่อน
แล้วก็ต้อง
แต่กรณี
ขึ้นมาใหม่
กรณีกรณีฟังนะ
กรณีอะไรวะ
กรณีของผมที่ว่าผมชนเนี่ยคือคุณยังอยู่บนรถอยู่แล้วคุณลงเลยไม่ใช่ว่าคุณยืนอยู่ตรง
ก็ใช่ครับก็ใช่ครับกรณีที่ผมชนเขาเนี่ยรถเขาก็พังเหมือนกัน
แล้วถ้าสมมติมันมีกรณีที่แบบตำรวจบัมบัมอยู่แล้วกดกระโดดลงรถเลยเพื่อแกล้งจะเอาเทคสองเพื่อวิ่งต่อเงี้ยให้ทำไง
ใครใครใครเขาใครใครเขาจะแกล้งครับใครเขาจะทำแบบนั้น
มันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้ว
แล้วแล้วกรณีมันนี้มันใช่กรณีเหลี่ยมหรือเปล่าครับอันนี้ มันใช่กรณีเหลี่ยมหรือเปล่าครับ
เคส by เคสหรือเปล่า
มัน
มันแต่ว่ากรณีเนี้ยที่เขาลงมาตายเพราะว่าตำรวจ
ตะกะคือแบบโอ้โหคือตะกะป่วยมากเลยนะอันเนี้ย
ไม่ก็อย่างที่ผมบอกครับมีทางเดียวก็คือคุณไปถ้าถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับพระเจ้าได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมเรียก
เพราะว่าพวกผมก็ทำงี้อย่างนี้มาตลอดมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเพราะว่าพวกผมไม่ไม่ต้องอันนี้อยู่แล้วมันไม่รู้อยู่แล้วครับพวกพวกคุณจะลงตอนไหนอ่ะ คือถ้าเมื่อกี้คุณตะโกนบอกว่าจะลงแล้วแบบรถดับแล้วเงี้ยพวกผมก็คงจะชะลอลง แต่เนี้ยอยู่ๆมันก็ชนชนกันมาแล้วแบบ ผมก็ไม่รู้ไงว่าจะลงกันเมื่อไหร่
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมก็โดนโทษเหมือนกันผมก็โดนใบกันเหมือนกัน
ก็ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยไปคุยได้เลยครับ
อ่าได้ครับได้ครับไอไออันนี้เคสนี้ไม่ยอมเคสนี้ไม่ยอมมึงมึงรอนี่แหละ
ไปคุยแล้วครับ
มาเดี๋ยวรอไอ้มึงเรียกพระเจ้ามาได้ปะมึงมึงเรียกพระเจ้ามาคุยเคสนี้ได้ปะ
เออ
ไม่ก็ถามพระเจ้าก็รอถามพระเจ้าเอาแต่แต่คือแบบ พูดแบบพูดประมาณแบบว่าคือเหยียบได้เลยอะไรเงี้ยมันมันมันแปลกปะวะงั้นคืองั้นเราก็ไม่ต้องระวังอะไรเลยดิใช่ปะการเป็นตำรวจก็คือเล่นแบบไม่ต้องระวังอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคือกฎประเทศต้นตีนอะไรกูคือก็ไม่สนเงี้ยหรอ คืออะไรที่มันแบบเป็นกฎประเทศก็คือทำแม่งหมดเงี้ยหรอเพราะว่าเป็นตำรวจทำได้หมดเงี้ยหรอ ได้เหรอวะ คือคิดงี้ได้เหรอวะ อะคิดงี้ได้เหรอ อันนี้กูก็ขับรถตำรวจชนคนแม่งหมดไปดิเพราะว่ากูก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่มึงมายืนขวางกูเองอ่ะกูก็เหยียบหัวมึงไปเลยดิ อ่ะอันนี้อันนี้ผมยกกรณีตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะผมมีเคสอยู่เนี้ยแล้วคนแม่งยืนอยู่เต็มเลยกลางกลาดแล้วไม่ไม่มีทีท่าว่าจะหลบให้ผมเลยผมก็เลยขับเหยียบคนแม่งให้หมดเลยตายห่าแม่งหมดเลยไอ้ตรงที่เขาเล่นคอนเทนต์กันนั่นน่ะ ไอ้ที่คนเขายืนประชุมกันยี่สิบคนน่ะ กลางกลาดอ่ะแต่เคสมันเผอิญผ่านแบบนี้คือผมผมไม่ผมไม่ผมไม่เบี่ยงให้อ่ะเพราะว่าผมรับเคสอยู่ผมชนเป็นคนแม่งเลยตายแม่งหมดเลยเพราะว่าผมรีบอยู่ ได้เหรอ อ่ะ ไออันนี้ก็คือได้ใช่ไหมเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่อันนี้ก็กรณีคนตกรถ ไม่ต้องระวังก็คือเหยียบเหยียบหัวแม่งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็กูกูช่วยเคสอะ รถเขาแตกสี่ล้อแล้วมันมันก็แบบค่อยๆก็ได้ปะวะหมายถึงแบบมันก็ค่อยๆก็ได้ปะวะมึง มันก็ค่อยๆก็ได้อะ หรือถ้าตายก็จุบมาเล่นเทคสองมันก็โอกาสโอกาสที่มันแบบจะเกมมันก็ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่ต่อให้ผมมาอย่างเงี้ย มันก็มันก็แทบจะช่วยอะไรไม่ได้หรอกไอ้เอาชุบมาแล้วก็ปืนลูกซองยิงแล้วก็แดกก็จบแล้วแต่แต่ที่แบบว่า ควรจะมีเทคสองเพราะว่าแบบมึงฆ่าเขาว่ามึงเหยียบหัวเขาว่ามึงก็แค่ให้เขาเทคสองมันจะไปยากอะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามึงมาตอบแบบไอ้เหี้ยไม่ได้ตอบแบบ ก็ก็เดี๋ยวมีคนใช้กระโดดรถลงรถตายก็ถ้าเขากระโดดลงรถตายมึงจะมึงจะไปชุบ มึงมึงมึงก็เขาก็ตายเองจากการกระโดดปะวะ แต่นี่คือมึงชนรถเขาไอ้เหี้ยชนรถแล้วไปบัมทับหัวเขามัน โอ้ ปวดหัวเลยเหี้ย งั้นที่หลังผมก็อ้างได้ดิอย่างนี้มันก็มีคนอ้างได้ว่าประมาณแบบอ่ะอ้าวก็ผมกำลังจะลงรถแล้วเขาก็เขาก็เหยียบหัวผมก็โดนใบกันกระจายดิ เอ้ยมันก็ไม่โดนใบกันเลยดิผมก็ตั้งใจเหยียบแม่งเลยดิไม่ต้องชุบแม่งหรอกใช่ป่ะจังหวะแม่งลงรถอะผมก็รู้แล้วว่าแม่งจะลดรถแน่กูก็ขับแม่งแรงๆก็เหยียบแม่งให้ตายไปเลย ไม่ต้องมาคอยระวังอะ ก็บอกว่าผมอ้าวเขาไม่บอกผมเองว่าเขาจะลงตอนไหน ผมก็เลยเหยียบหัวเขาเลย แล้วก็อุ้มแม่งเลย ก็เดี๋ยวถามพระเจ้าเดี๋ยวถามพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกว่าไม่เป็นไรก็โอเค งั้นก็คืนใบเหลืองกูมาด้วยที่กูโดนใบเหลืองอ่ะเคยโดนใบเหลืองอ่ะ เอาจริงเคสมาดีเมื่อกี้โอกาสเกมเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การที่ตอบของตำรวจเมื่อกี้ผมผมเลยแบบ ไอ้ยามันแบบเหี้ยอะไรอ่ะ ก็เลยจะคุยกับนายก ตอบแบบเหมือนอารมณ์แบบเราจะใช้เหลี่ยมโดดลงรถเพื่อให้โดนเหยียบแล้วเพื่อจะเรียกเทคสองอ่ะคำตอบมันอ่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณจะทำหรือเปล่า ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โคตรปั่นเขาพูด ไม่มีใครทำอะไรครับอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรแต่แค่แบบว่าอยากได้คำอธิบายที่มันมันดีกว่านี้มันแบบที่มันดีกว่านี้ที่มันฟังขึ้นอ่ะที่ไม่ใช่บอกว่า เดี๋ยวเขาเหลี่ยม โดดลงรถเพื่อเรียกเทคสอง คือคือไม่ใช่คำอธิบายอันเนี้ย มันมันมันไม่น่ารักเลยอะคำอธิบายอันเนี้ย มันเหมือนพวกเราจะแบบใช้เหลี่ยมตรงนี้เพื่อขอเทคสองอะเหมือนมาดีมันจะใช้เหลี่ยมตรงนี้เพื่อขอเทคสองอะ พวกเราก็มีก็ที่ไงอย่างที่ผมบอกจังหวะไหลอะเราก็มีไงจังหวะไหลเราก็มีแต่ทำไมเขาโดนใบกันล่ะ จังหวะไหลอะ จังหวะไหลอะมันมีแต่ทำไมเขาโดนใบกันล่ะ เขาก็เลยตัดปัญหาเวลาใครลงรถแล้วเราเหยียบเขาตายเราก็ชุบเขาไงเพื่อที่จะตัดปัญหาที่การโดนใบไงเข้าใจไหมแก๊งทุกวันเนี่ยที่เขาเล่นกันอ่ะเพราะว่าเขาจะได้ตัดเรื่องนี้ไปก็คือมันก็คือการเทคสองนั่นแหละแต่แค่แก๊งมันรู้กันอ่ะเข้าใจป่ะสมมติว่าเขา แตกมาสี่ล้อสามล้อเงี้ยเขาลงรถแล้วเราไปเหยียบเขาตายเงี้ยเราก็ชุบเขาอยู่ดีเข้าใจป่ะเพื่อตัดปัญหาว่าเออมันจะได้มีมีข้อครหาไปแบบแจ้งนายกโดนบงโดนใบอะไรกัน เราก็ให้เทคสองกันได้อยู่แล้ว เออ แต่แต่ตำรวจคืออะไร มันมันต้องแยกกรณีให้ให้ออกไว้ว่าว่าว่าตั้งใจโดดลงกับกับเขาจะลงอยู่แล้วเนี่ยมันมันผมว่ามันดูง่ายนะ เอาจริงอ่ะมันโดนจับอยู่แล้วเว้ยมาดีอ่ะผมพูดเลยยังไงมันก็โดนจับอยู่แล้ว เหลี่ยมเมื่อกี้ถ้าต่อให้ตำรวจมันเล่นเทคสองอ่ะให้มันให้เทคสองอ่ะไงมันก็โดนจับอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูคำอธิบายของพระเจ้าก่อนถ้าพระเจ้าเขาสั่งให้ตำรวจทำแบบนั้นก็โอเคก็ตามนั้นถ้าพระเจ้าเป็นคนสั่งบอกว่าตำรวจทำได้นะก็ตามนั้น ลงไวจังวะ โอ้อยากเล่น Elden Ring ว่ะแม่ ต้องรอคำตอบจากพระเจ้าอ่ะต้องดูคำตอบของพระเจ้าว่ายังไง อะไรอันนี้เหรอ เคสเนี่ยเหรอไม่ก็รอคำตอบตอบจากพระเจ้าไงแต่คำตอบจากตำรวจมันแบบฟังแล้วแบบ ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่คุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอครับมีมีโทรศัพท์ไหมครับ
ค่ะ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับจะทวิตหาพระเจ้าครับ ให้พระเจ้ามา
หมอเอ่อให้ให้หมอทวิตให้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้เรียกมา เรียกมาครับตรงนี้เลยครับมาถามเคสเนี่ยครับ บอกว่ามามาเคลียร์ take สองหน่อยครับมาแบบจะอ่ามาอธิบาย take สองหน่อย
เหรอครับ
โอเคครับ ไอ้มาดีกี้มึงตายได้ไงอ่ะ ไหนมึงบอกดิว่ามึงตายได้ไง ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้เมื่อกี้มึงตายได้ไงมึงอธิบายให้พี่ฟังดิไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงมึงมาดิ ไม่ได้ยินเพื่อน
แต่ไอกรณีที่แบบว่าบัมกันตายอีกกรณีหนึ่งอ่ะที่ที่ไม่ต้อง take สองกูพอเข้าใจคือการที่แบบว่าญาติกับตำรวจแม่งชนกันนัวนะอันนั้นอ่ะไม่ต้อง take สองเพราะว่ามันแบบมันบัมกันกันมั่วแล้วญาติก็อาจจะบัมรถตำรวจมาเหยียบเหยียบคนอุ้มก็ตายอะไรเงี้ย
อืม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  ใช่ใช่เพื่อน
เอออันนั้นอ่ะแต่นี่มันมันมันมีแค่ตำรวจไงมึงมึงเข้าใจปะ
ใช่ ใช่เพื่อน
มันมีแค่ตำรวจอ่ะ มันมีแค่ตำรวจแล้วมันไม่มีใครโดนมันแบบชนมาเลยอ่ะมันชนกันเองอ่ะ
ใช่
นี้แบบมันมากันเองใช่ปะมีแค่ตำรวจกับกับพวกเราอ่ะไม่มีแก๊งมันมาช่วยอ่ะ
อืม ไม่เราอยู่ไกลเราไม่อยู่เราก็อยู่มุมนู้น
ใช่เพื่อนใช่ใช่
เราโคตรไกลเลย กูจะเด้งคุกแล้วกูจะเด้งคุกแล้ว ไอเจสมึงมีเวลาคุกใช่ปะ
มีเพื่อน สิบเก้า สิบเก้าแล้ว
ไอชิโร่ไอชิโร่
ครับพี่
เดี๋ยวมึงอุ้มพวกพี่หน่อยดิเวลาเวลาคุกจะหมด ไอ้ยาพระเจ้าไปไหนวะไอสัตว์แล้วบอกอยู่รับงาน
มาแล้วมาแล้ว
นานตลอด
มาแล้วบอกแล้วบอกกูแล้วกูบอกแล้วมาแล้วเซอร์ดิ
เออ
ครับมาแล้วมาแล้ว
เซอร์ดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝั่งตำรวจเขาอธิบายก่อนผมผมผมจะได้พูด
อ่าก็คือ มันเป็นการอ่ายิงแตกสี่ล้อแล้วก็เป็นการบัมป์ปกติของทางตำรวจอะครับ แล้วก็บัมป์กันไปบัมป์มาแล้วสรุปสุดท้ายก็คือเขาลงรถมาแล้วเขาก็ตาย ครับ
ไอ้มาดีมายัง อ่ามาดีอธิบายอธิบายฝั่งเองดิ มึงได้ยินปะเนี่ยมึงเป็นอะไรวะ
ไม่อยู่จอแล้ว
รอแป๊บครับคอเป็นไรไม่รู้ บายพี่มาดี
ตำรวจมีหลักฐานแบบเป็นวิดีโอ
มีครับมีมีมี
ส่งให้หน่อยครับ
ได้ครับเป็น
ส่งให้ใครอ่ะ
ในเดี๋ยวให้เดี๋ยวส่งส่วนตัวให้กันนะ
ฮัลโหลครับได้ไหม
เออได้ยินอ่ะมึงอธิบายฝั่งมึงดิมึงได้อัดจอหรืออะไรบ้างวะ
ได้ยินครับ
ไม่ได้อัดเลย
เออมึงอธิบายฝั่ง
ก็คือ รถรถพังผมก็จะลงรถไปเทรด จะเทรดรถไปขึ้นอีกคันหนึ่ง แล้วก็โดนช็อตโนเนีย รถเหยียบตาย แต่ไม่รู้ว่าคันไหนเหยียบ น่าจะโดนหลายคันละ
อ่ะแต่ผมจะบอกก่อนว่าคืออ่ะปล่อยเอ้ยเออไม่ต้องปล่อยพี่คือกรณีที่ตำรวจเหยียบเหยียบพวกผมตายเนี่ยที่ผมจะปล่อยให้ตำรวจเขาจับไปเลยเนี่ยมีอยู่อีกกรณีหนึ่งคือถ้ามีญาติผมกับญาติพวกมันเนี่ยบัมกันนวลเนียนวลเนียแล้วไปโดนตำรวจเนี่ยแล้วตำรวจเผอิญไปเหยียบตัวเทรดเนี่ยอันเนี้ยผมเข้าใจได้คือโอเคก็เล่นต่อเนื่องกันได้เลยเพราะว่ามันช็อตมั่วแต่เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีแค่ตำรวจ กับเนี่ยกับน้องผมเนี่ยแค่แค่คันเนี่ยแค่สองคันแล้วก็กับผู้เอ่อคนที่โดนจับเนี่ยแค่คันเดียว แต่ทีเนี้ยผมก็เลยงงว่าถ้าเขาลงรถเนี่ยตำรวจสามารถเหยียบได้เลยเหรอแล้วตำรวจคือให้คำตอบกับผมว่าอะไรรู้ไหม พระเจ้าเขาให้คำตอบกับผมว่า คือเขาเขากลัวที่จะ แก๊งอื่นอ่ะเขาทำกันตั้งใจโดดเพื่อเพื่อเรียกเทคสอง
ไม่ใช่ครับอันนี้ผม
คุณคุณคุณพูดคุณพูดคุณพูด
ผมพูดตอนที่คุณบอกว่าถ้าเกิดมันถ้าเกิดคุณบอกต้องเทคสองเฉยๆอันนั้นผมเลยยกตัวอย่างขึ้นมา
อ่านั่นแหละก็ผมผมบอกว่าขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงขอเทคสองไม่ได้คือ แล้วคุณก็ให้คำตอบผมแบบนี้เลยไง แต่คุณอ่ะพูดยาวกว่านี้แต่ความหมายมันคือประมาณเนี้ยแล้วผมก็บอกอ่ะแล้วใครจะทำกันแล้วคุณก็บอกว่าคุณก็ยังยืนยันอีกนะว่ามีครับ เขาทำกัน
เขาทำกันทั้งนั้น
เขาทำกันทั้งนั้นคือผมก็เลยงงว่าฮะ คืออะไร แล้วเขาแล้วเขาก็พูดว่างั้นก็ไปบอกพระเจ้าครับบอกไปพระบอกพระเจ้าไปบอกพระเจ้า
ดีกว่าว่าเทคสองมาเทคสองดีกว่า
อ่ะ พระเจ้าว่ายังไงครับ
น่าต้องเทคสอง
น่ะ
มีจังหวะที่เขาเขาลงรถจังหวะที่กำลังจะบัมพอดี
น่ะ
แล้วถ้าถ้า
รถรถของ
ถ้าถ้าตัดสินว่าเป็น take สองอะครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ยเป็นช็อตที่ตำรวจลงมาจับแล้วถ้าตำรวจโดนชนแล้วตายแบบนี้ตำรวจได้ take สองนะเพราะมันเคยมีกรณีนี้แต่พวกผมไม่ได้ไม่ได้พูดอะไร
เราก็ต้องพูดสิ
ไม่หมายถึงว่ามันได้ใช่ไหมถ้าได้พวกผมก็จะได้
ก็ต้องดูหลักฐานครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้
คือเอางี้นะคุณคุณคุณตำรวจ คือคุณตำรวจผมเอางี้นะ คือผมอะรู้อยู่แล้วว่าเคสเนี้ยมันเกณฑ์อยู่แล้วครับ ต่อให้ take สองอะแต่ผมแค่ไม่เข้าใจกระบวนการความคิดของคุณตำรวจทำไมถึงคิดแบบนี้ ที่ผมอยากเรียกพระเจ้ามาคุยเนี่ย
คือก็เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนพูดตั้งแต่แรกว่า
ว่า
คือต้องตำรวจต้องระวัง
อ่ะใช่ถูกต้องไหม
มันมันมันจะระวังได้ไงในเมื่อผมจะไปรู้ได้ไงว่าคุณจะลงเมื่อไหร่
อ่ะถ้างั้นถ้ามันระวังไม่ได้คุณก็บอกโดยการที่เออให้เขา take สองก็ได้ แล้วก็เล่นกันใหม่ก็ได้ แต่ทำไมถึงมาตอบว่าเขาจะใช้วิธีสกปรกในการเล่นน่ะ คือผมไม่เข้าใจที่คุณอธิบายเนี่ย คือทำไมคุณถึงคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นคนไม่ดีเหรอ
เป็น take สองมา take สองเปิดไป เราตัดสินมาแล้วไปจะทีปะ
อ้าวตัดสินแล้วนี่ เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วใช่ไหม
ไปเบิกรถยัง
เดี๋ยวไป
เขาไปเบิกรถด้วยดิพวกเนี่ยพวก เอส
พี่งั้นพี่จัดเซตตรงนี้ให้เขาเลยเคลียร์เคลียร์แล้ว
ไอ้เหี้ยปกบาลไอ้สัตว์เออ
ไม่นะ โทษวินัยอะไรต่างๆที่ตำรวจพูด มันมันไม่เกี่ยว
ตามคนนั้นให้หน่อยครับตามคนที่
ใช่ครับเอาจริงๆผมว่าผม
การกระทำไงพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
การกระทำคำพูดไงให้เขาไปเคลียร์หรือรายงาน
เดี๋ยวครับ take สองครับจะจับให้ได้เลยมั้งเนี่ยตลอ
มันมึงโดนจับอยู่แล้วมึงโดนจับอยู่แล้วพี่บอกให้ว่ามึงไม่รอดหรอกเคสเนี้ย
ใช่ครับพี่
มันมันโดนอยู่แล้วเว้ย
แต่เขาล็อกไม่ให้ผมขยับจอเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปเจ็ดไป
สวัสดีครับ
แต่ไงมึงก็ต้อง take สองไอ้มาดีถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเว้ย
ต้องเอาก็ได้ เอฟ เอ เอา
ไอ้ไอ้เจ็ดมา ไอ้ยามันเหมือนยังมันยังไม่เข้าใจเลยเว้ยกูบอกให้นะมันยังเหมือนมันยังไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่มันไอเนี่ย สิ่งที่มันคิดอะไอ้เหี้ย จะอ้วกไอ้สัตว์ แล้วมันไอ้ที่ไม่ไม่เมื่อกี้มันยังปฏิเสธด้วยนะคำพูดมันอะว่าว่า
เหี้ยอะไร
ว่ามันอะไรของมันอะไอ้เหี้ยรั่วจัด
งงเหมือนกันไอ้เหี้ยทัศนคติ ใครทำกูยังงงใครจะทำ
ไม่คือถ้ามันคือถ้ามันตอบอะไรแบบนี้แสดงว่าคนที่เขาไม่มีปากไม่มีเสียงมันมันก็ไม่สนใจแล้วเว้ยกูบอกให้ ถ้าขนาดกูมันยังตอบแบบเนี้ย งั้นก็พวกแบบตาสีตาสามันคงแบบ ไม่สนอะใส่หมดอะ ก็เอาจริงๆมันไปยากมันจะไปยากอะไรปะวะเนาะก็แค่เหยียบเขาตายแล้วก็แค่แค่ชุบเขามาปะใช่ปะ
ใช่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 เพื่อน
สุดท้ายมันก็เอาลูกซองรอยิงมันก็จับได้อยู่ดีอ่ะกูกูมองว่าไม่ไม่ได้มีอะไรยากเลยอ่ะ อันนี้อันนี้แชทเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายป่ะแชท คือคือเราเรามองเรามอง gameplay เหมือนกันป่ะอันเนี้ย อันนี้เรามอง gameplay เหมือนกันป่ะ เออใช่ใช่คือแค่แค่มันอะ เอาง่ายปลายทางอะมันโดนจับอยู่แล้วยังไงมันก็โดนจับไว้เคสเนี้ยแต่แค่เขาอยากให้เขาเขาแบบว่าเออประชาชนเขาเล่นกันถูกขั้นถูกตอนอะเป็นประเป็นตำรวจ เขาต้องเล่นให้ถูกขั้นตอนด้วยเว้ยไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะเล่นแบบผิดกฎได้หมดอะ ใช่มันเป็นกฎหลักใช่คือผมเนี่ยยังเคยชนรถที่คนแบบไม่ตั้งใจอะมันลงอะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลงอะแต่ผมก็รับโทษเพราะว่าผมก็รู้ว่าเออยังไงมันก็คือกฎอะ